สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่ สี่สามสาม นะคะ อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม นี้นะคะ น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด รายการค่ะ เก้าสิบเจ็ด รายการนี้นะคะ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ โปรโมชั่นองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของฉบับวันที่ สิบหก ค่ะ เดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โปรโมชั่นองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการ อี พี ที่ สี่สามสาม นะคะ เป็นคลิปของฉบับวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง สี่เก้าสาม เก้าหนึ่งหกหก ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางค่ะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางเพียงหนึ่งรายการ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางสององค์ขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ โปรโมชั่นองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ตลอดทั้งคลิป อี พี ที่ สี่สามสาม เลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่หนึ่งด้านหน้า รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งด้านหลังวัดหนองโพค่ะ ปีสองสี่แปดสอง รายการที่หนึ่ง รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ ด้านหน้า รายการที่สองด้านหลัง รายการนี้รายการที่สองนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามพระปิดตาด้านหน้า รายการที่สามด้านหลัง รายการที่สามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามนะคะ พระปิดตาค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่ รายการที่สี่สอบจอบหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่สี่ด้านหน้า รายการที่สี่ด้านหลัง รายการที่สี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่นะคะ จอบหลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้า รายการที่ห้าพระสมเด็จค่ะด้านหน้า รายการที่ห้าด้านหลัง รายการที่ห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าค่ะ รายการนี้รายการที่ห้านะคะ พระสมเด็จค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่หก รายการที่หก รูปหล่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟค่ะ รายการที่หกด้านหน้า รายการที่หกด้านหลัง รายการที่หกด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟค่ะ รายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญพระพุทธโสธรค่ะ รายการที่เจ็ดปีสองสี่หกศูนย์ด้านหน้า รายการที่เจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่เจ็ดต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดจอบหลวงพ่อเงินด้านหน้า รายการที่แปดด้านหลัง รายการที่แปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดจอบหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่เก้า รายการที่เก้าพระปิดตาค่ะด้านหน้า รายการที่เก้าด้านหลัง รายการที่เก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่เก้าค่ะพระปิดตา ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบเหรียญพ่อจงค่ะ รายการที่สิบเหรียญหลวงพ่อจงด้านหน้า รายการที่สิบด้านหลัง รายการที่สิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบนะคะ เหรียญพ่อจง ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดด้านหน้า สิบเอ็ดด้านหลัง เหรียญพ่อคูณ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด รายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดด้านข้าง ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองเหรียญพ่อสุดวัดกาหลงปีสองห้าสองหนึ่ง สิบสองด้านหลัง สิบสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบสองค่ะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามพระปิดตาด้านหน้า สิบสามด้านหลัง สิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่พระปิดตาด้านหน้า สิบสี่ด้านหลัง สิบสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบสี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้า สิบห้าด้านหน้า สิบห้าด้านหลัง สิบห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบห้า ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่สิบหกรูปหล่อหลวงพ่อเงิน รูปหล่อพ่อเงินด้านหน้าค่ะ รายการที่สิบหก สิบหกด้านหลัง สิบหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อคล้าย สิบเจ็ดด้านหลัง สิบเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อคล้ายค่ะ ต่อไปรายการที่สิบแปด สิบแปดด้านหน้าค่ะ สิบแปดด้านหลัง สิบแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ สิบเก้าด้านหน้า สิบเก้าด้านหลัง สิบเก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบเก้ารูปหล่อหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบจอบหลวงพ่อเงินค่ะด้านหน้า ยี่สิบด้านหลัง ยี่สิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบนะคะ จอบหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเหรียญพ่อกันค่ะ ยี่สิบเอ็ดด้านหน้า ยี่สิบเอ็ดด้านหลัง ยี่สิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองพระสมเด็จค่ะด้านหน้า ยี่สิบสองด้านหลัง ยี่สิบสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ พระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามพระสมเด็จค่ะ ยี่สิบสามพระสมเด็จด้านหน้า ยี่สิบสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามพระสมเด็จ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่พระปิดตาด้านหน้า ยี่สิบสี่ด้านหลัง ยี่สิบสี่พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าด้านหน้า ยี่สิบห้าด้านหลัง ยี่สิบห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกเหรียญพ่อดำค่ะ ยี่สิบหกด้านหน้า ยี่สิบหกด้านหลัง ยี่สิบหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบหก ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดพระปิดตาค่ะ ยี่สิบเจ็ดด้านหลัง ยี่สิบเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ ยี่สิบแปดด้านหน้า ยี่สิบแปดด้านหลัง ยี่สิบแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเหรียญพ่อคูณค่ะด้านหน้า ยี่สิบเก้าด้านหลัง ปีหนึ่งเก้า ยี่สิบเก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่ที่ยี่สิบเก้าค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบ สามสิบด้านหน้าค่ะ สามสิบด้านหลังเป็นเต่านะคะ รายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นเต่าค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อสุดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ด ปีสองห้าหนึ่งสี่ สามเอ็ดด้านหลัง สามสิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ต่อไปรายการที่สามสิบสอง สามสองด้านหน้าค่ะ สามสิบสองด้านหลัง สามสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสาม สามสิบสามนะคะ พระปิดตาค่ะด้านหน้า สามสามด้านหลัง สามสิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ สามสี่พระปิดตาด้านหน้า สามสี่ด้านหลัง สามสิบสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบห้า สามห้าพระปิดตาด้านหน้า สามห้าด้านหลัง สามสิบห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบห้าพระปิดตา ต่อไปรายการที่สามสิบหก สามหกเหรียญปู่เอี่ยมค่ะด้านหน้า สามหกด้านหลัง สามหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบหกเหรียญหลวงปู่เอี่ยม ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด สามเจ็ดพระซุ้มกอด้านหน้า สามเจ็ดด้านหลัง สามเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สามสิบแปด สามแปดด้านหน้าค่ะ สามแปดด้านหลัง สามแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบแปด ต่อไปรายการที่สามสิบเก้า สามเก้าหลวงปู่ทวดค่ะ สามเก้าด้านหลัง สามเก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบเก้า ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบ สี่สิบนะคะ เป็นเหรียญพระพุทโธจอมมุนีนะคะ รายการที่สี่สิบด้านหน้า สี่สิบด้านหลัง สี่สิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดพระปิดตา สี่สิบเอ็ดพระปิดตาด้านหน้า สี่สิบเอ็ดด้านหลัง สี่สิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สี่สิบสอง สี่สองนะคะ ด้านหน้า สี่สิบสองด้านหลัง เหรียญปู่หมุน สี่สิบสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบสอง ต่อไปรายการที่สี่สิบสาม สี่สามพระปิดตาค่ะ สี่สิบสามด้านหลัง สี่สามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบสาม ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ สี่สิบสี่เหรียญพ่อจาดค่ะ ด้านหน้า สี่สิบสี่ด้านหลัง สี่สิบสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้า สี่สิบห้าด้านหน้าค่ะ เหรียญพ่อคูณ สี่สิบห้าด้านหลัง สี่ห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบห้า ต่อไปรายการที่สี่สิบหกค่ะ สี่หกเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ สี่สิบหกด้านหน้า สี่สิบหกด้านหลัง สี่สิบหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบหก ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญอาจารย์ฟ้านาจาโรค่ะ รายการที่สี่สิบเจ็ด เหรียญอาจารย์ฟ้านาจาโรนะคะ สี่เจ็ดด้านหลัง สี่เจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบเจ็ด ปีสองห้าศูนย์เจ็ด รายการที่สี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สี่สิบแปด สี่สิบแปด เหรียญหล่อค่ะ ด้านหน้า สี่สิบแปด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบแปด ค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า พายอดธงด้านหน้า สี่สิบเก้า ด้านหน้าค่ะ สี่เก้า ด้านหลัง สี่เก้า ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบเก้า ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบ ห้าสิบพระสมเด็จค่ะด้านหน้า ห้าสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบพระสมเด็จ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดพระปิดตาค่ะ ห้าสิบเอ็ดด้านหลัง ห้าสิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเอ็ดพระปิดตาค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสอง ห้าสิบสองหลวงปู่ทวดค่ะ ห้าสิบสองด้านหน้า ห้าสองด้านหลัง ห้าสิบสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสอง ต่อไปรายการที่ห้าสิบสาม ห้าสิบสามพระปิดตาค่ะ ห้าสามด้านหลัง ห้าสิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสาม ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่พระปิดตาค่ะ รายการที่ห้าสิบสี่พระปิดตานะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้า ห้าสิบห้ารูปหล่อค่ะ ห้าสิบห้าด้านหน้า ห้าสิบห้าด้านหลัง ห้าสิบห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบหก ห้าสิบหกด้านหน้าค่ะ ห้าสิบหกด้านหลัง ห้าหกด้านข้าง ปีสองห้าศูนย์สี่รายการที่ห้าสิบหก พระพุทธวิถีนายกห้าสิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดเหรียญพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามรายการที่ห้าสิบเจ็ด ห้าเจ็ดด้านหลัง ห้าเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปด ห้าแปดด้านหน้า ห้าแปดด้านหลัง หลวงปู่หมุน ห้าแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบแปดหลวงปู่หมุน ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้า ห้าเก้าพระปิดตาด้านหน้า ห้าเก้าด้านหลัง ห้าเก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเก้าพระปิดตาค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบ หกสิบด้านหน้า หลวงปู่ช่วงค่ะ รายการที่หกสิบด้านหน้า หกสิบด้านหลัง หกสิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบ ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ดพระปิดตา หกสิบเอ็ดด้านหน้า หกสิบเอ็ดด้านหลัง หกสิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบสอง หกสิบสองเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ หกสิบสองด้านหน้า หกสิบสองเหรียญหลวงพ่อเงินด้านหน้า หกสองด้านหลัง ปีหนึ่งแปด หกสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบสอง ต่อไปรายการที่หกสิบสามค่ะ หกสิบสามพระปิดตา หกสามด้านหลัง หกสิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบสาม ต่อไปรายการที่หกสิบสี่ หกสิบสี่เหรียญหลวงปู่ทิมด้านหน้า หกสิบสี่ด้านหลัง หกสิบสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบสี่นะคะ เหรียญปู่ทิมค่ะ รายการที่หกสิบสี่เหรียญปู่ทิม ต่อไปรายการที่หกสิบห้า หกสิบห้าพระสมเด็จค่ะด้านหน้า รายการนี้รายการที่หกสิบห้าพระสมเด็จ หกสิบห้าด้านหลัง หกสิบห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบห้านะคะ พระสมเด็จ ต่อไปรายการที่หกสิบหก หกสิบหกนะคะ พระปิดตาด้านหน้า หกสิบหกด้านหลัง หกหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบหก ต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ดพระปิดตา หกสิบเจ็ดด้านหน้า หกเจ็ดด้านหลัง หกเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบเจ็ด ต่อไปรายการที่หกสิบแปด หกแปดปิดตาค่ะ หกแปดด้านหลัง หกแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบแปดพระปิดตา ต่อไปรายการที่หกสิบเก้าค่ะ หกเก้าช้างนะคะ รายการที่หกสิบเก้า ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบด้านหน้าค่ะ เจ็ดสิบด้านหลัง เจ็ดสิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดพระอุปคุตค่ะ เจ็ดสิบเอ็ดด้านหลัง เจ็ดสิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเอ็ด ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสองหลวงปู่ทวดค่ะ เจ็ดสิบสองด้านหลัง เจ็ดสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสอง ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามเหรียญหลวงปู่ศรีค่ะ ด้านหน้า เจ็ดสิบสามด้านหลัง ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดสิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่หลวงพ่อทา เจ็ดสี่ด้านหลัง เจ็ดสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสี่หลวงพ่อทาค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเหรียญหลวงพ่อจง เจ็ดสิบห้าด้านหลัง เจ็ดห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบห้าเหรียญพ่อจง ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกหลวงพ่อสุขค่ะ เจ็ดสิบหกด้านหน้า เจ็ดหกด้านหลังวัดโพไซทอง เจ็ดสิบหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบหก ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อดิ่ง รายการที่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดเจ็ดด้านหลัง เจ็ดเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเจ็ด ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปด เจ็ดแปดเหรียญพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญค่ะ เจ็ดสิบแปดด้านหน้า เจ็ดแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบแปด ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเก้า เจ็ดเก้าเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ ด้านหน้า เจ็ดเก้าด้านหลัง เจ็ดเก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเก้า ต่อไปรายการที่แปดสิบค่ะ แปดสิบด้านหน้า แปดสิบด้านหลัง แปดสิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดสิบ ต่อไปรายการที่แปดสิบเอ็ด ชินราชค่ะ แปดสิบเอ็ด ชินราชด้านหน้าค่ะ รายการที่แปดสิบเอ็ดด้านหน้า แปดสิบเอ็ดด้านหลัง แปดสิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดสิบเอ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่แปดสิบสอง แปดสิบสองด้านหน้าค่ะ เหรียญพ่อเอีย รายการที่แปดสิบสอง แปดสองด้านหลัง แปดสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดสิบสองเหรียญพ่อเอีย ต่อไปรายการที่แปดสิบสาม แปดสามเหรียญพระพุทธวิริยากรค่ะ เหรียญหล่อพระพุทธวิริยากรค่ะ แปดสิบสามด้านหน้า แปดสามด้านหลัง แปดสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดสิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสี่ แปดสิบสี่เหรียญหลวงปู่หมุนด้านหน้า แปดสี่ด้านหลัง แปดสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดสิบสี่เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบห้า แปดสิบห้าด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อหมุน แปดสิบห้าด้านหน้า แปดห้าด้านหลัง แปดห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดสิบห้า ต่อไปรายการที่แปดสิบหก แปดสิบหกนะคะ เหรียญพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายค่ะ แปดสิบหกด้านหน้า แปดสิบหกด้านหลัง แปดหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดสิบหก ต่อไปรายการที่แปดสิบเจ็ด แปดเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ แปดสิบเจ็ดด้านหน้า แปดเจ็ดด้านหลัง แปดเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดสิบเจ็ด ต่อไปรายการที่แปดสิบแปด แปดสิบแปดเหรียญหลวงพ่อบ่าย แปดสิบแปดด้านหน้า แปดแปดด้านหลัง แปดแปดด้านข้าง ต่อไปรายการที่แปดสิบเก้า แปดสิบเก้าเหรียญธรรมจักรวัดธรรมมูลค่ะ แปดสิบเก้าด้านหน้า แปดเก้าด้านหลัง แปดเก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดสิบเก้า ต่อไปนะคะ รายการที่เก้าสิบ เก้าสิบนะคะ เหรียญหลวงพ่อรำ เก้าสิบด้านหน้า เก้าสิบด้านหลัง เก้าสิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่เก้าสิบเหรียญหลวงพ่อรำ ต่อไปรายการที่เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดเหรียญปู่หมุนค่ะ เก้าสิบเอ็ดด้านหลัง เก้าสิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่เก้าสิบเอ็ด ต่อไปรายการที่เก้าสิบสองค่ะ ด้านหน้า เก้าสองด้านหลัง เก้าสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่เก้าสิบสอง ต่อไปรายการที่เก้าสิบสาม เก้าสามด้านหน้าค่ะ เหรียญพ่อกล้วย เก้าสิบสามด้านหลัง เก้าสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่เก้าสิบสาม ต่อไปรายการที่เก้าสิบสี่ค่ะ เก้าสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อดำนะคะ เก้าสิบสี่ด้านหน้า เก้าสี่ด้านหลัง เก้าสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่เก้าสิบสี่ ต่อไปรายการที่เก้าสิบห้า เก้าห้าพระปิดตาค่ะ เก้าสิบห้าด้านหลัง เก้าห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่เก้าสิบห้า ต่อไปรายการที่เก้าสิบหก เก้าสิบหกรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เก้าสิบหกด้านหลัง เก้าหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่เก้าสิบหกรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่เก้าสิบเจ็ดรายการสุดท้าย เก้าสิบเจ็ดรายการสุดท้ายเหรียญหลวงพ่อเนื่องค่ะ รายการที่เก้าสิบเจ็ดรายการสุดท้าย เหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะ อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม ค่ะ รายการที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ เก้าสิบเจ็ด ค่ะ โปรโมชั่นองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเก็บเงินปลายทางเพียงหนึ่งรายการนะคะ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางสององค์ขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะ ไว้เจอกันใหม่กับ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ